เดี๋ยวนี้เป็นมวยฝีมือ
แต่เขาเดินก็ฝีมือ
โอ้โหเล่นบังกล้อง บังมิดเลย สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
เรามั่นใจสุดๆยกไหนเนี่ยได้ออกไปถอยขนาดนั้นมั่นใจยกไหน
ก็ผมเขาเดินผมก็ถอยครับผม ถอยสบายๆครับ
เราต่อยเรื่อยๆสบายๆเก็บแต้มกินแต้มไปเรื่อยๆ
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้แข้งจะหนักเป็นพิเศษเลยนะ
ครับ
ช่วงปั้มวงในไปถามเข้ามาแล้ว ส่วนตัวเราเดี๋ยวขอฟังคำตอบหน่อยปั้มวงในเป็นไง
ไม่เท่าไหร่ครับ
ได้เลย
ครับก็ดี
สู้คิดว่าสู้ได้เลยวงในก็ไม่ได้อึดอัดอะไรเท่าไหร่
ใช่
ก็ต่อยว่าเตะกินแต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเดินเราก็ถอยเตะ นะ
สองหมื่นสองหมื่น
ถ้าให้คะแนนตัวเองเต็ม10ให้เท่าไหร่วันนี้
ไปต่อ ขึ้นมาไม่ต่อ
ให้8พอครับ
8พอนะครับช่วง
แล้วสองเอาไว้ตรงไหน
แล้วแต่
อีก2
เป็นไม่ผิดเป็น
ผิดพลาดครับเอาไว้แก้ไข
ผิดพลาดเอาแก้ไขนะ
ช่วงท้ายนี่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยโดนไหม
ก็มันก็ไม่ค่อยโดนนะแต่หลบหมัดเองเมาเองครับ
เมา
ตกลงโดนไม่โดน
เมาหมัดตัวเอง
เอาเดี๋ยวเอาดีๆ
ตกลงโดนไม่โดนตกลงโดนไม่โดน
ไม่โดนครับไม่ค่อย
ไม่โดนเอาแล้วทำไมมันเหมือนเมาอ่ะ
ครับ ก็หลบเมาเลย
อ๋อหลบเลยดูเหมือนเมา
อ๋อ
ครับ
โอเค
ว่าไป <laughs> อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมไฟล์นี้ชนะแล้ว
ครับก็ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่คอยหนุน ทั้งโปรโมเตอร์ทั้งหัวหน้าค่ายทั้งเทรนเนอร์ทั้งน้องๆในค่ายขอบคุณครับ
วันนี้ฟอร์มดีมากเลยนะมองอนาคตยังไงบ้างไฟต์ต่อไปน้ำหนักนี้เป็นยังไงบ้าง
122ชิงแชมป์
โอ้ยตึงแล้ว123ตึงแล้ว
อันนี้ตึงแล้วทางทีมงานบอกชิงแชมป์122นักมวยบอก
ครับ
ถ้าอยากให้ชิงแชมป์ 22ทำได้ไหม
123ก็ตึงแล้ว
ถ้าชิงก็ต้องทำได้
ถ้าชิงถ้าทำได้ไหมทำได้นะ
ได้ครับ
แต่ก็ยากอยู่
แต่ อีกไกลครับอีกนาน
อีกนาน
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ใช่แล้วโปรโมเตอร์
ก็ฝากเนี่ยฝากผ่านสื่อก็ได้ฝากโปรโมเตอร์ว่าอยากชิงแชมป์อะไรก็ฝากไป
ไปเรื่อยๆกันครับเขาแค่ความฝันก็อยากไปเรื่อยๆกันครับ
เราไปเรื่อยๆกันนะ
ตอนนี้ก็ต่อยเอาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ครับ
ขอบคุณแฟนมวยหน่อยแล้วกัน
ขอบคุณแฟนมวยด้วยกันครับที่ติดตาม ไฟหน้าผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ผมจะทำให้ดีต่อ
เป็นไงอ่อนไม่ยกช่วงท้ายๆหน่อยครับ
สุดยอดครับ